ร่วมสนับสนุนโดย บีอิ้ง บอดี้ไลน์ เร็วสิพี่โก
บอกว่าไม่เอาไม่เอาอะพี่แอนนาอยากแบบว่าไปเล่นโยคะฟลายอ่ะ
้ อะไรพี่โก้ ทำไมจะต้องโยคะฟลายในเมื่อมวยไทยของเราเนี่ยพี่โก้เป็นผู้ชายนะคะพี่โก้ต้องบึกบึนพี่โก้จะต้องเข้มแข็งพี่โก้ต้อง
หุ่นดีแล้วไม่ต้องออกกำลังกาย
ไม่ใช่จะได้
กลับบ้านแล้วอ่ะ
ไม่เอาพี่โก้จะได้ปกป้องพี่ฮาน่าได้ต่อยมวยพี่โก้
ชวนมาอะไรอ่ะชวนมาต่อยมวยอ่ะ
มันมีอย่างอื่นที่มากกว่าการต่อยมวยได้ออกกำลังกายนะพี่โก้นะพี่โก้คิดถึงนักมวยลำลำ กล้ามเป็นมัดมัดถอดเสื้อฮะอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออลืม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางค่ะวิตายแล้วมัวแต่มาว่าสถานที่
แล้วนี่พี่นาพาพี่โก้มาที่ไหนเนี่ยใหญ่โตโอฬารมาก
นี่สิคะคงสิทธามวยไทยนี่เลย
คงสิทธามวยไทย
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงเข้ามาเลยทะลุนี่เลียบทางด่วนก็ได้ก็แค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อก็โอเคนะไว้เจอกันที่บ้านนะ
ไม่อย่าเพิ่งออกกำลังกายจะได้หุ่นดีๆไง
อ่ะ
หุ่นดีๆแข็งแรงตอนนี้ก็หุ่นดี
ร้อนอ่ะพี่นา
ร้อน เขากินน้ำ
ร้อนมากเลยอากาศร้อนอ่ะ
เห็นมีตู้น้ำอยู่ตรงนั้นน้องขาขอบีอิ้งสองขวดนะฮะ
ครับผม
น้องชื่ออะไร
ขอบคุณ
ชื่อดังครับ
จ๊ะ ฮะ
ดัง
ดังครับ
มือเย็นนะเนี่ย
น้องดังน่าคุ้นมากเลยอ่ะ พี่โก้
อย่าบอกนะว่านี่คือน้องลิเดียอุยไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงมากเลย
แกเคยแกเคยไปเจอเขาเมื่อไหร่ไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ยฮะไม่ได้เจอตั้งนาน
ไม่ได้เจอพี่สาวตั้งนานไง
อ๋อเลยคิดถึงน้องแต่ว่าดังหุ่น
น้องชายหล่อขนาดนี้เลยเหรอ พี่ตั้งใจจะมาต่อยมวยโดยเฉพาะเลยนะน้องดัง
แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่หล่อขนาดนี้เมื่อก่อนจะมีเนื้ออยู่นี้จะทุ้มๆหน่อยเนาะ
เขา
ครับผม
แต่ตอนนี้แบบอย่างนี้เพราะอะไรคะ
เพราะซ้อมมวยไทยครับ
จริงเหรออุ้ยซ้อมมวยไทยแล้วแบบหุ่นดีไงอุ้ยมีซิกแพคด้วยอ่ะ
ซ้อมมวยไทยค่ะ เปิดเปิดดูเลยเปิดเดินเปิดดู
อุ้ย
กล้ามเป็น
อุ้ย
อายครับ
มัดอ่ะ
กล้ามกล้ามกล้ามเป็นมันๆเลยนะ
อาย
เออ
เอ อเนาะหุ่นดีมากเลยอ่ะ
ที่นี่เขาเลิศแล้วอยู่ที่นี่ตลอดไหมน้องดัง
ครับผมอยู่ทุกวันครับ
พี่อยากรู้ค่างงค่าแบบค่าเรียนค่าเรียนเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับผมก็ตามแพ็กเกจนี้เลยครับ
โอ้ยพี่ยอมจ่ายทุกอย่างเลยน้องดังน้องดังพี่แบบว่าอยากเรียนอะไรอ่ะมันมีอะไร
ครับผม
walk in ซ้อมหนึ่งครั้ง
ได้ครับ ก็ที่นี่เอ่อซ้อมครั้งแรกผมจะให้ทดลองเล่นฟรีได้ครับ
อุ้ย
อุ้ย
ตายแล้ว
งั้นคราวนี้ขอทดลองเล่นฟรีนะของ
ซ้อมของฟรีพอดี
ได้ครับผม
ฟรีได้เลยเออ
เลยอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
อ้าว
นี่เขาส่งเขาส่งเขา
ได้
จะมาทำอะไรกับหุ้นส่วนผมเนี่ย
ส่งพ่อ
นี่
พ่อพ่อเขาส่งพ่อเขาส่งแมทธิวมาเลยจ้ะ
อ๋อพี่แมทธิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แมทธิว
พอดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นลูกผู้ชายเนี่ยนะครับพี่แมทธิวก็อยากจะเรียนต่อยมวยเพราะว่าเราจะได้ป้องกันตัวได้และที่สำคัญเนี่ยอยากมีหุ่นที่ดีครับพี่แมทธิว
เหรอ อ๋อ โอ้ยคุณมาถูกที่แล้วครับ
พี่แมทธิวต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า พี่แมทธิวตอนนี้นะภาพลักษณ์ใครเห็นปุ๊บนะก็คือว่าอยู่บนเวทีมวยที่ประกาศไทยไฟท์อ่ะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแบบ
ครับ <laughs>
อย่างเงี้ยเลิศมาก
เลิศมาก
สนุก
แล้วพี่แมทธิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เข้าวงการจนปัจจุบันหุ่นดีตลอด
จริงหรือเปล่าโหย
จริงๆหุ่นดีมากๆเลยอ่ะ
จริงๆแล้ว นี่ไงไม่ได้จับผมนี่
สุดเลยอ่ะ
นี่จับผิดคนนี่เดี๋ยวก่อน
จริง
ถือว่าเป็นค่ายมวยที่หล่อที่สุดในประเทศไทยป่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นไม่แล้วมาตรฐานเขาดูดีฉันนั่งมั่งนะ
มาตรฐานด้วยครับก็คืออย่างที่เราทำมาเรามีพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่โล่ง
ใช
ให่ญ่มาก
จอดรถสบายห้องน้ำอย่างดี facility ทุกอย่างใหม่สะอาด
ห้องน้ำติดแอร์ค่ะคุณผู้ชมดิฉันเข้าไปโอ้โหฉันขอหนีไปอยู่ในห้องน้ำหน่อยนะมีแอร์ด้วยและ
เออ
อ่า
ทุกอย่างเนี่ย
เนี่ย
มันทันสมัยและมันโปร่งมันโล่งบางบางค่ายมวยมันอับนะพี่แมทธิวเนาะ
ใช่ครับ
นี่
อืม
เรา
ฉันกำลังช่วยเขาขายของ
ไม่ ฉันกำลังดูว่านักมวยอ่ะมือเขาจะแบบแข็งหรือเปล่าอ๋อมือเขาก็ยังนุ่มนิ่มอยู่โอเค
ดู อ๋อ แล้วก็ดูดวงให้ไม่ใช่นะ
เลิศเลอ perfect เนาะ
นี่พี่โก้ เราเอาว่าเป็นถึงขั้นซ้อมเลยดีกว่าพี่พี่แมทธิวเขาอยากจะเป็นชายอยากจะเป็นแมนอยากจะเข้มแข็งพี่แมทธิวซ้อมเขาหน่อยได้ไหม
อยากจะ
เดี๋ยวจะปั้นเดี๋ยวจะปั้นให้
สอน ปั้น
สอนด้วยนะ
เป็นแมนเลย
หน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่แมทธิวมาเรียนต่อยมวยเนี่ยมันยากไหมบางคนคิดว่ามันจะต้องเจ็บตัวเดี๋ยวลูกเข้ามาสมองแตกหรือเปล่าเอาลูกมา
นี่
เออ
ต่อยมวย
เข้าใจบางคนก็กลัวว่ามันเป็นกีฬาที่รุนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่สำคัญคือต้องรู้ว่าเป็นกีฬาและเรามาเรียนเพื่ออะไรเรามาเรียนเพื่อสุขภาพออกกำลัง
อ่าฮะ
อืม
กายให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
เวลาโทรมาจองคิวนี่จองมาได้ที่นี่เลยเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์โทรที่เนี่ย
ใช่ครับ
โทรมาติดต่อได้นะคะที่ศูนย์แปดเจ็ด
ฉันถือให้ไหมสายตายาว
แปดศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ห้าหกค่ะ
นี
เอออ่ะ
เอ่
ขายของ
อ
โอเควันนี้มาครั้งแรกลองฟรีก่อน
ครับ
จ้ะ
ถูกต้องตามหลักสูตรต้องลองฟรี
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ไปเลยขึ้นไปบนเวทีกัน
ต้องมาเดินดูแล้วผมว่า
โอเคเดินดู
ดูข้างในดีกว่า
อุ้ย
กัน
นี่ครับจุดนี้เป็นมุมถ่ายรูปของค่ายคงสิทธานะครับก็เป็นการวาดของอาจารย์เฉลิมชัยสอนชัยซึ่งซึ่งซึ่ง
โอ้อาจารย์เฉลิมชัยมาวาดให้เลยเหรอคะ
คนละเฉลิมชัยนะแต่ว่า
อ๋อคนละเฉลิมชัย
คนนั้นก็มีภาพวาดอยู่ในออฟฟิศแต่ว่านี่เป็นคนที่จะวาดรูปเกี่ยวกับมวยไทยโดยเฉพาะเลยนี่ก็คือก็มี
อืม
อาวุธครบเลยของมวยไทยคือหมัดเท้าเข่าศอกอยู่ในนี้ แล้วก็นี่คือชื่อค่ายคงสิทธาก็แปลว่า
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคงสิทธาแปลว่าอะไรพี่
ฮะ คงสิทธาเป็นชื่อที่อาจารย์ผมตั้งมาให้ก็คือแปลว่าความสำเร็จยั่งยืน
อืม
สมมติถ้าเกิดโก้เป็นนักมวยที่นี่ก็จะเป็นโก้สิทธิ์คงสิทธา
อ่
เอ
อย่างนี้ป่ะ
าถูกต้องจริงๆแล้วเราก็ก็รับนักมวยที่เป็นมือมืออาชีพนะฮะที่เป็น
อเออ
professional แต่ว่า
มาสมัครได้
มาสมัครได้แต่หลักๆแล้วก็จะเป็นการออกกำลังกายก็คือคือลูกค้าหลักๆในช่วงนี้นี่นะปิดเทอมเด็กจะเรียนเยอะมาก
อืม ใช่
เด็กเข้ามาทีละสิบยี่สิบคนเลยเพราะว่าพ่อแม่อยากให้
อืม
ชวนชวนกันมาเนอะ
เรียนแล้วน้องเขาก็ชอบจะสอนพวกน้องๆเยาวชนว่านี่คือ
หยุดหยุดหยุดฉันเอง
หยุด แย่งกันสุดฤทธิ์นะ
ลิเดียไม่อยู่
อ่านี่ไง
เออเออ
แล้วนี่ลิอะไร ลิเพลีย
ลิเพลีย
ยาลิเผา
เยี่ยมมาก
เฮ้ยน้ำเยอะเอ้ยเหงื่อแตกเยอะมากเลย
หรือเปล่า
เป็นคนน้ำเยอะครับ
อ่ะ ไปเก็บไว้เก็บไว้
ตอนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของเราก็คืออย่างที่บอกไปหลังจากที่ซ้อมมวยไปแล้วก็จะทำการบริหารร่างกาย อันนี้ก็เป็นเราจะมีอุปกรณ์เยอะเลยนะแต่ว่านี่ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่
อุ้ยทรงอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ที่
อันเนี้ย
<laughs>
ที่ต่อยมวยทรงอันนี้น่ารักมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูดูนี่กัน
ดูอันนี้ก่อนเขา
อ่ะ
present ทีละอัน
อะไร
อันนี้ฮะอันนี้ก็คือเป็นเชือกที่จะทำให้เราเสริมกล้ามเนื้อและทำให้เราแข็งแรงขึ้นในการใช้จริงๆแล้วง่ายนิดเดียวนะย่อตัวลงมาแล้วก็ปั๊มเข้าไป
อย่างเงี้ยเหรอ ต้องทำประมาณกี่นาทีพี่แมท
ทำทีละสามสิบวิครับ
ไม่เห็นยากเลยอ่ะ
อ่ะพี่โก้ลอง
เออ
ลองดูฮะ
ดูซิจะทำได้ไหม
ปั๊มไป
สะบัดสองข้างให้ไม่เท่ากันนะ
อ่าย่อลงมา ตรง กระแทก
<laughs>
อ้าวไปเรื่อยๆ
หนักว่ะ
อีกไหนบอกเธอไม่เห็นยากเลยไง
อุ้ยหนักอ่ะ
สามสิบวิ
หนักครับแล้วเหนื่อยมากตัวนี้แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเพราะว่าจะได้ทั้งกายเลยทั้งร่างกายเลย
อุ้ยเหนื่อยอ่ะ
กล้ามเนื้อได้หลายส่วนเลยก็พื้นที่ตรงนี้ก็ยืดเส้นยืดสายแล้วก็วอร์มแล้วก็มา
เอ้ย วอร์มก่อน
เริ่มเตะกระสอบทรงนี้โอเคไหมฮะ
ทรงนี้พี่โก้ชอบ
และต่อย ตรงนี้เป็นรูปแบบที่แบบน่าทึ่งมากไม่เคยเห็น
อยากจะกระโดดก่อนเลยใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่สามารถเตะทั้งต่อยได้อัปเปอร์คัต เตะตัดล่างเตะบนได้ต่อไปนี่ฮะ
เอามีอีกด่านนึงอีก
มีพี่โก้ต้องปีนอย่างนี้นะคะพี่โก้ปีนค่ะ
เกลียดเห็นไหวมั้ง
ไม่น่าเลย
ฉันปีนไม่ได้ใส่ส้นสูง
อุ้ยแกตกมาแขนหัก
พี่แมทพี่แมทเชิญให้ดูหน่อย
ก็ก็จะเป็นเป็นก็จะปีนอย่างเงี้ยก็เหมือนเด็กเล่นแต่ว่า
โอ้ยาก
ทำได้ฉัน
จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจะได้
ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ปีน
ฉันทำไม่ได้
ทำได้
ทำไม่ได้
ทำได้
มันต้องกำลังแขนดีมาก
ใช่ทำได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวฝึกฝึกจนได้อยู่แล้ว
ทำได้พี่โก้พี่แมทให้กำลังใจพี่โก้พี่โก้จะทำได้
พี่แมท ทำได้เอามาอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะว่าทำได้ กลับเข้าสู่รายการกระเป๋าเดินทางนะครับและในช่วงที่เรารอพี่แมทธิวเดียนะไปแก้ผ้าเอ้ยไม่ใช่ไปเปลี่ยนชุดมาออกกำลังกายแล้วแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอกันครับนี่เลย
บีอิงค่ะน้ำค่ะพี่โก้ค่ะ
เลิศ
บีอิงบอดี้ไลน์ค่ะไฟเบอร์
บอดี้ไลน์เออ
หมื่นสามพัน มิลลิกรัมเยอะที่สุดในตลาดตอนนี้นะคะ
เลิศ
ความหวานมาจากแอปเปิลเขียวกับองุ่นค่ะไม่มีน้ำตาลเลย
ตาบ้าง
อ่ะของพี่โก้บ้างอ่ะอ่ะ
ตาฉันบ้างเอออันนี้
ดื่มไหมดื่มไหม
สำหรับพี่นาคนที่ออกกำลังกายจะได้ผลยิ่ง work อย่างพี่โก้ดูสิ
อ๋อเหรอ
หุ่นดีเพรียวกระชับอย่างนี้นะครั่บเพราะว่าทรีบ็อกตัวนี้เลยพี่นา
ใช อืม
กินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีบล็อกแป้งบล็อกไขมันเร่งการเผาผลาญเรียกได้ว่าใครอยากลดน้ำหนักแบบถูกต้องถูกอนามัยแล้วเราก็ทานไปเลย
อืม บล็อกกันไปเลย
ข้างกล่อง มีวิธีการกินหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่สำหรับคนที่ชมกระเป๋าเดินทางนะครับยี่สิบ
เออเลิศ
สายแรกเท่านั้นที่โทรไปในแต่รอบรีรันด้วยนะครับที่เบอร์
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สอง สี่ สี่ สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ
อืม
รับไปเลยฟรีหนึ่งกล่องนะครับซึ่งตัวนี้กล่องนึงแค่ห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ อันนั้นกินไปเลยก่อนอาหาร
ห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง
ใช่
นะครับก็โทรเข้าไปได้แล้วยิ่งแบบว่าเหมือนกับเรานะเดินก็เหมือนกับวิ่ง
ใช่
วิ่งก็เหมือนกับแบบว่าวิ่งสองเท่าแล้วยิ่งกินเสร็จปุ๊บต่อยมวยอีกโอ้โห
ก็เดิน เลิศ แล้วเวลาทานข้าวก็ทานบีอิงเป็นตัวช่วยโอ้โหรับรองความเพรียว
ใช่ ก็จะผอมแล้วหุ่นดีอุ๊ย
นี่พี่โก้แต่เดี๋ยวพี่โก้จะต้องเป็นคู่ซ้อมนะ
มาแล้วมาแล้ว จริงเหรอ
จริง
แกถ้าเขาเขาถวายแหวนให้ล่ะ
ไม่เขาบอกมันเป็นการออกกำลังกายตอนนี้คนนิยมมาต่อยมวยเพื่อลดความอ้วนบ้างล่ะเพื่อออกกำลังกายบ้างล่ะเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทาง
ฮะ อ่ะ เพื่อรายการ เพื่อเพจ <laughs> เราก็จะบอกว่ายอมเสียสละ มายังมาละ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 
มาแล้ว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 
โอ้ย
โอ้โห
มาก
พี่โก้
เฮ้ยเออเออเออโอ้ย
โอ้โห
กลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวพี่โก้ต้องซ้อมกับพี่แมทนะคะเนี่ย
พี่นะ
พี่โก้ไหวไหมอะ
แกห้ามมีเรื่องกับเขาเลยนะ
ไม่ได้เลยนะ
แกเตะเตะนี้คือแบบว่า คางจมูก
ไปหมดเลยนะ
ทุกอย่าง
แตกหมดเลยนะพี่โก้ค่ะ
เฮ้ย พี่แม
พี่แมทค่ะ
ท พี่แมทพี่แมทเดี๋ยว
พี่พี่แมทแป๊บนึงค่ะพี่
ลงมาคุยกันก่อนนิดนึง
พี่พี่แมทเราต้องมีพี่โก้ไปซ้อมกับ
โอ้โห
เดี๋ยวสิคุยก่อน
พี่แมทนะ
กำลังเริ่มซ้อมเลยเนี่ย
คุยก่อน มานั่งคุยก่อนโอ้โหพี่แมทเท่มากเลยอะ
หูเทนเนี่ยดูบึกบึนมากเลยอ่ะนี่
มือติงหนักมากเลยอะพี่แมทอะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เห็นปุ๊บไม่กล้าต่อยด้วยเลยอ่ะพี่แมท
พี่แมทต่อยทุกวันเลยมะ
ก็ถ้าอยู่ที่นี่ไม่ถ่ายละครก็ก็ซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน
โอ้สุดยอดเลยพี่แมทข้ามมาเลยคนออกกำลังกายนี่มันแบบโอ้โหแน่นจริงเลยเนาะ
โทษทีนะ
นี่
เนื้อหนังมังสาแบบว่าโอ้
ฉันเห็นสายตาเธอนะตอน
ย
ฉันเห็นสายตาตอนพี่แมทกำลังข้ามนี้มานะพี่โก้นะ
เลิศ แมนมากเลยเนาะ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงกลัวกลัวตก
เนาะ
เออเออ
คือถ้าเป็นเราเป็นลิเดียเราปลื้มนะเป็นลิเดียเราก็นั่งดูอย่างเงี้ย
ฮะ เขาถึงคบกันมาเนิ่นนานนี่ทั้งหมดกี่ปีแล้วพี่แมท
เจ็ดปีแล้วครับ
โอ
เจ็ดป
้ แล้วแบบจะมีโปรแกรมไหมแบบว่า
ี
wedding ร่อนอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็คุยกันบ้างเรื่องนี้ก็มันก็ต้อง
เออ
เออ
คุยกันบ้างอยู่แล้ว
เออเออ
เออ
ล่ะเรื่องนี้อนาคต
เออจะมีข่าวดีไหม
อ่าสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งตอนนี้เดียเขายังเด็กมากเลยนะ อายุยี่สิบห้าเอง
ฮะเดี๋ยวยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้าเอง
นี่ต้องสี่สิบแล้วนะ
เจ๊
โดนตบฝั่งนี้เลย
ตายนะ
แต่ว่าสำหรับสำหรับอายุประมาณนี้ก็ก็เป็นช่วงที่ทำงานคือทำงานได้ก็ทำทำมาทำไปก่อนเลยใช่
สี่สิบ จริงต้องสักยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะค่อยคิดเรื่องแต่งงานเออเออเออ
สักนิดหนึ่งของผมโอเคผู้ชายก็ไม่รีบอยู่แล้ว
นอกจากค่ายมวยแล้วพี่แมททำอะไรอีกบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้จะเป็นเรื่องละครนะที่เล่นอยู่ก็จะมีชาติเจ้าพระยา
อืม
ครับที่ถ่ายอยู่เจ้าสาวสลาตัน
อือหือ
พูดไปเรื่อย
อืม
เจ้าสาวสลาตัน
อืม เออ
แล้วก็ซิทคอมทนายสื่อรัก
เออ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 
แล้วก็เพิ่งรับเชิญ
อืม
อืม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 อ่ะอ่ะ
จะจูบปากแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
อีกเรื่องนึงก็เป็นแผนร้ายพ่ายรัก
แล้วก็มีพิธีกรด้วย
คุณออนแอร์ ฮะ
เออมาก
พิธีกรอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ทำรายการอุ้ย
เยอะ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 อ่ะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋อกูเห็นเหงื่อเขาเยอะ
เนี่ยข้างในไม่ต้องข้างในไม่ต้องล้วงไป
เสียวชอบนะ
อ่ะ อ่ะต่อ
ก็ พิธีกรก็ทำรายการกับพี่ก้องปิยะอยู่ก็เป็น
เออ
Y Society
อ่าฮะ
สดสดทุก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 ศุกร์ใช่ก็เป็น
รายการสดเลย อ่าฮะ
Variety Talk Show แล้วก็ ไทยไฟยังทำอยู่ครับไทยไฟก็มีจัดเรื่อยๆช่วงนี้
ไทยไฟก็ยังทำอยู่
เรามาพูดถึงเนื้อรายการเราบ้างดีกว่า
รายการเรากระเป๋าเดินทางที่เราเดินทางมาหาพี่แม
ใช่
ฮะ
ทธิววันนี้เขาอยากให้พี่แมทธิวเล่าถึงทริปทริปในใจพี่แมทธิวว่าโอ้ยทุกวันนี้ยังรู้สึกแบบนึกถึงทริปนั้นอยู่เลยการไปเดินทางไปที่ประเทศ
ไปท่องเที่ยวหรือไปไหนก็ได้ประทับใจ
ท่องเที่ยวที่ไหนยังไงก็ได้
ทริปที่ประทับใจจริงๆคงต้องเป็นที่ไปกับเดียนี่แหละ
อื ไปไหนมา
ไม่ไม่พ้นไปกับแฟนนั่นแหละ
ที่ไหน
เออ
ไปอ่าไปยุโรป
ที่ไหน อืม
ก็เริ่มต้นที่อ่าอิตาลี
ครับ
บินลงอ่าลงกรุงโรม
อืม
แล้วก็ได้ดูสถานที่ต่างๆ
อืม
ซึ่งก็มีอายุเป็นพันปี
อ่าฮะ
โคลอสเซียม แล้วก็สถานที่ต่างๆ
ไป
พวก
ไปดู
museum
รูปปั้นไป museum
สถาปัตยกรรม
ต่างๆอ่ะ
ใช่ก็คือก็ชอบเหมือนกันทั้งคู่ ชอบดู art ชอบดูตึกต่างๆก็ก็
อืม
อืม
สนุกผจญภัย
อืม
เหนื่อยแล้วก็แต่ได้ดูหลายอย่างก็คุ้มมาก แล้วก็ไปที่เมืองอ่าไปที่อ่าฟลอเรนซ์
อือฮึ
เออฟลอเรนซ์นี่น่าไป
ฟลอเรนซ์เคยไปใช่ไหมโอ้
อ่าฮะ
มาก
โอ้เป็นเมืองที่สวยมาก เป็นเมืองแบบเล็กๆ
ใช่
น่ารัก ร้านอาหารอร่อยๆนี่เต็มเลยอ่าต่อด้วยการบินไปอ่าปารีส
ไปฝรั่งเศ
อื
ไป
ส
มไปปารีสต่อ
ที่อ่าเมืองแห่งความรักนะครับก็
ใช่
เออ
ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีเพราะว่าตอนนั้นอากาศดีมาก เราก็อยู่วันอาทิตย์หนึ่งที่นั่นก็เที่ยวเดินดูอ่าพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิม
อ๋อ
ดูดูร้านอาหารสวยๆ กินอาหารดีๆ แล้วก็ก็ก็กลับมาเมืองไทยก็สนุกสนาน
อืม ทั้งหมดกี่วันทริปนี้ทั้งหมด
ทริปยุโรป
เมื่อกี่วันก็ประมาณ สิบสอง วัน
อืมกำลังดีเนาะไป
อืม
ก็มันดี
ยุโรปต้องมีเวลาประมาณเท่านี้
เป็นสิบวันต้องมีเนาะ
ใช่ต้องมีสิ
ใช่
อ่ะถ้าเกิดสมมติเราไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีของที่ต้องติดเนื้อต้องตัวเอ้ยติดตัว
นะ
ติดตัว
<laughs> จะแตะเนื้อต้องตัวติดติดตัวเสมอสามอย่างที่ขาดไม่ได้คืออะไร
ฮะ โอ้ยสามอย่างในคำไม่ได้เหรอ
ใช่
อ่ายายายาคือ
ยาประจำตัวเหรอ
ยาประจำตัวยาเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้ก็จะต้องมียาแก้แพ้ติดตัวตลอด
อืม
เพราะว่า
อ๋อฮะ
อืม
บางทีเราเจออากาศที่มันแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นเครื่องติดนู่นติดนี่คือเราก็ต้องต้องป้องกันไว้ก่อนกินยา
เออสำคัญนะเวลาคนเรานะใครมีโรคประจำตัวต้องห้าม
จริงๆมันขาดไม่ได้
ไอ้ตัวที่แบบเป็นประจำตัวช่วยเหลือชีวิตเอาไว้
ใช่ คือต้องพกติดตัวไว้ก่อน
ใช่
เพราะว่าที่ที่ต่างประเทศเราก็ไม่รู้เราจะซื้อซื้อได้ง่ายแค่ไหน
จะหาซื้อได้ไหมเออ
อ่าฮะ
บางทีกว่าจะได้ยามาตัวหนึ่งอาจจะเป็นยาธรรมดานะ แต่ต้องผ่านขั้นตอนหาหมอหาอะไรก็ก็
ใช่ ต้องมีใบสั่ง
อ๋อ
ก็
แพทย์อะไรยังไงหลายอย่าง
ใช่ตุนไว้ก่อน เอาไว้
ใช่
อ่ะอย่างแรกและ
ก่อนอันนี้คือติดตัว
อย่างแรกตัวอ่า
ยาประจำตัว
ไว้นะครับอ่าที่สองเนี่ยนะ จะเป็นกระเป๋าสะพายเล็กๆที่
เออ
อ๋อจะมีติดตัว
ต้องติดตัวไว้ใช่จะเป็น
ใส่พาสปอร์ตใส่อะไรก็ตามแต่กล้องกล้องโทรศัพท์
อ่า เป็น man bag
แป้ง
จะต้อง
อ่า
แฟบ
อ่า
ลิปมัน
<laughs> ไม่ค่อยได้พกแล้วครับ
นั่น
อ๋ออ๋อ
นั้น
มันของพี่โก้แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่จะจะส่วนมากจะเป็นกล้องมือถือแผนที่ต่างๆอาจจะเป็นอ่ามี
อ๋อกระเป๋าข้างตัวและสิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้
สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คงต้องเป็นสร้อยคอที่ที่จะห้อยห้อยห้อยพระจะห้อยเป็นองค์ตัวเราเอียะ
อืม
อ
องค์ตัวเรา
อ๋อืคือ
ม
เอียะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่เคารพอยู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับใช่ครับ
แล้วก็อุ่นใจ
อุ่นใจสบายใจครับ
เออเป็นคนที่แบบแมนมากนะตอบแบบว่ายาประจำตัวกระเป๋าพกสร้อยตัวเราเอียะ
อืมใช่
เนาะเท่เนาะ
ก็
เรามาพูดถึงเรื่องค่ายนี้ดีกว่าทำยังไงทำไมอยู่ดีมาเป็นค่ายนี้นอกจากความรักความชอบกี่ปีถึงมาเป็นค่ายนี้วางแผนกันนานไหมอะไรยังไง
วางแผนมาเกือบประมาณสองปีกว่า
อืม
สองปีกว่าก็เคยมีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะทำค่าย
อืม
ก็ปรึกษากับหลายคนที่อยู่ในวงการเขาบอกเอ้ยถ้าถ้าชอบทำและและอยากจะทำมากก็ก็น่าจะทำได้นะเพราะเราก็ทำงานในวงการบันเทิงก็อาศัย
อืม
อืม
เพื่อนๆมาช่วยกันโปรโมทแล้วก็มาช่วยกันมามาแนะนำให้ว่าให้คนรู้จักกับที่ของเราแต่ทำทั้งทีเราก็ต้องทำให้มันให้มันดีไปเลยถ
อืม
อือ
ไม่ดีเลย
้าทำเล็กๆก็ไม่อยากจะทำ
หือ
แล้วพี่แมทธิวเคยขึ้นชกเองเลยไหม
ไม่เคยขึ้นชกเองแต่อยากลองนะฮะ
อยากลอง
อยาก
แล้วจะต่อย
สัก
ลองอยู่
แบบไหนจะต่อยแบบมวยไทยหรือจะต่อยแบบสากล
ครั้ง สากล
ก็คงเป็นมวยไทยครับ
มวยไทยเลยเหรอ
มวยไทย
อุ้ยมวยไทยเจ็บนะ
ไม่ได้ ก็มันก็เจ็บทั้งคู่
เจ็บหมดแหละ
แต่ไอ้น้ำ
ไอ้เกินที่เรา
มวยสากลมันจะไม่มีขาใช่ไหมจะเตะไม่ได้
ไม่มีฟาด
จะไม่เตะใช่
ไม่มีขา
หางไม่มีแบบว่า
คือ
แต่พี่แมทธิวขาหนักไงเขาต้องเขาเป็นอาวุธเขาอะ
ขาหนักสิครับ ผมมีสามขาด้วยครับ
ฮะ
ไม่ใช่
โอเคไม่ถามต่อละ
ฉันว่าฉัน
กลัวโดนขาที่สามฟาด
ฉันกลัวว่าอยากจะได้ขาที่สามจริงๆอ่ะพี่แอนนาพาพี่โก้มาแล้วให้เป็นคู่ชกพี่แมทธิวเลย
ไม่ เออ ลองดูไหมคือ
มาก
ลองหน่อย
จริงๆแล้ว
แกเขาเตะปัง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 อย่างเงี้ย
ลองหน่อยลองหน่อย
ไม่บางคนบอกว่ากลัวมวยไทยแต่จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเพราะว่าเวลามาซ้อมนี่นะครูก็จะดูตามที่เราไหวเขาไม่ได้ให้ไปเจอกับแชมป์โลกเลยอะไรอย่างนี้หรอกคือเอาแบบเราอยากจะซ้อมเพื่อออกกำลังกายก็ก็ไปเรื่อยๆในสไตล์ของเรา
ลองหน่อย อืม ใช่ เออ
ได้
คนนี้พี่แมทธิวซ้อมเบาๆนะ
ได้
เออ
ซ้อมเบาๆอ่ะอันนี้ของพี่แม
ทำเบาๆนะ
มาขึ้นเวทีเลยดีกว่าอย่างนี้
ทธิว
เดี๋ยวขอ
เนี่ยมือซ้ายแย็บปั๊บ
ซ้ายซ้ายยับไปที่ไหนเนี่ยใช่ไหม
สอง ย้ำที่เลยฮะปั๊บดีกระแทกมาปั๊บสวยขวาเออหนึ่งสอง
แบนนะพี่โก้เทปเนี้ย
หนึ่งสอง
เออ
ต่อยมา
หนึ่ง
หนึ่งสองอ่าหนึ่งสองได้หนึ่งสองอ้าวฟันศอกฟันศอกขวา
สองเหรอ หนึ่งสองเออ
ฟันศอกฟันศอก
โอ้
เออ
เอ
ยอีกที่
อ
เอาเอาเดี๋ยวนะอันนี้เหรอ
ขวาขวาโอ้ยซ้าย
เออ ซ้าย
ฟันศอกซ้าย โอ้ยดีอีกที่
เออ
เออ
ต่อย
เออ
ตีเข่าตีเข่าโอ้ย
ครูหล่อและใจดีด้วยอ่ะ
กระแทกเข้าไปตีเข้าไปลึกๆตีลึก
เอากระแทกเลยนะ เบาๆนะ หนึ่งสอง หนึ่ง
ข้างเอาเตะหันข้างเตะหันข้างเตะได้
อะไรนะเตะด้วยเหรอ เตะยังไงล่ะอย่างนี้เหรอ
เบาๆเลยเตะเบา แน่นๆหน่อยแน่นๆหน่อย
แขนหักพอดี
ไม่หักหรอก
เอาอย่างนี้มีตัวช่วยพี่นาฉันมี
อ่า
ฮะ
ตัวช่วยเดี๋ยวฉันหาเด็กในสังกัดฉันก่อน
อ่าดูซิมีเด็กในสังกัดอ่ะ
นี่เลย
พี่แมทธิวอันนี้ของพี่แมทธิวโฟมล้างหน้านะ
ขอบคุณมากครับ
เออ
Sensitive Remover
เดี๋ยวใช้เลยครับ
เออ
แล้วของดังเอาเป็นกันแดดนะลูกนะ
ครับผมครับ
เออ
เออกันแดด
ครับนี่ก็ครับ
เอสพี เอฟหกสิบเลิศมากแล้วฝากให้ลิเดียด้วยนะ
อ่า
ได้ครับ
ครีมเดอลาลาน่า
ขอบคุณมาก โอ้โห
เออ
ดี
เขาจะได้ต่อย
เออ
มากเลยครับ
กันยังเนี่ย
ยังยังยังข้างในนี่มีแหวนเพชรด้วยนะของพี่โก้
โอ้โห
<laughs> ที่ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วมีอยู่หกวง
เออ
เอา
อ่ะ
อ่ะ
รวมๆไปฮะ
เดี๋ยวพี่ก็เป็นกรรมการใช่ไหม
เออรวม
มุมน้ำเงิน หนุ่มลูกครึ่งหล่อสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแมทธิวดีนและมุมแดง น้องดังสุดหล่อ ถ้าพร้อมแล้ว
สิทธิ์พงศิธาด้วยค่ะ
ต่อย เออเออเลิศเออเออเว้ยกีฬาผู้ชายมากเอาโอ้โอ้ยอุยตาย
นี่ไงเขาต้องมีสนับคงสนับเข่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อะไรนะสนับแข้งพี่โก้
อ่ะ
แต่วันนี้อะคะ
อ่ะ
เราก็ต้องขอบคุณค่ายมวยค่ายนี้
ได้ ใช่ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับค่ายมวยพงศิทธาด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแบบว่ามาถ่ายทำใครสนใจนะครับก็เข้ามาเลยลาดพร้าวซอยเจ็ดสิบเอ็ดเกือบท้ายซอยทะลุไปทางด้านเกษตรนวมินทร์ได้อะหาง่าย
พงศิธา ใช่ ใช่ค่ะ ถูกเจอค่ายมวยพงศิธาเลยหน้าปากซอยมีเขียนเลยว่าอะไรคะพี่โก้ตอนเลี้ยวทางเข้ามา
ว่า ว่าทางเข้าเลย
ทางเข้า แต่วันนี้พี่โก้
จ้ะ
นอกจากขอบคุณค่ายมวยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนโดยตลอดของเรานะคะ
ครับ ใช่
Being Body Line ค่ะหุ่นดีไม่มีหน้าท้องค่ะ
ครับแล้วต้องขอบคุณนะครับตัว ทรี Box ด้วยนะครับสนใจโทรไปสั่งได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สอง สี่ สี่ สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม นะครับบอกว่าใช้โปรแกรมเดียวกับโก้เลยครับรับรองว่าผอมแน่
ที่สำคัญนะคะนี่ค่ะลาลาน่าคลินิกค่ะติดกับเอชีทีเลยค่ะโทรไปเลยค่ะ
เออ จ้ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สาม แปด สาม ห้า สาม ค่ะโทรไปบอกได้เลยนะคะจะทำอะไรโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหม
ครับ
everything มีหมดเลยค่ะ
เอายังเนี่ยโอ๊ยนี่นานเลยนี่
นี่ที่สำคัญต้อง ปั๊มค่ะ
โดนแล้ว
ใครสนใจอยากเป็นแบบว่าสมาชิกเป็นเพื่อนเราก็ไป Facebook นะครับ search คำว่ากระเป๋าเดินทางวันนี้เราลาไปแล้วเดี๋ยวขอซ้อมมวยแบบกีฬาแมนๆให้แบบว่า
ขอบคุณขอบคุณพี่แมทธิวกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องดังมากเลยกับค่าย
ขอบคุณมากนะ
คงสิทธาแห่งนี้ด้วยนะคะ
อุ้ย แล้วพบกันใหม่ดีกว่านะครับสัปดาห์หน้าจะไปอยู่กับใครเดินทางไปที่ไหนก็ติดตามได้ในกระเป๋าเดินทางวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมานี่แล้วมานี่ไปไหน
มาเลยมาสิมาสิ
เอาเลยแมทธิวเต็มที่นะจ๊ะ
ชอบเหรอชอบ
ยังก้านคอหนึ่งทีก้านคอหนึ่งที
<laughs>